สวัสดี สบายดีนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งนะครับ มื้อนี้นะครับ ผ่านมาทางนี่แหละครับ เลยมาเห็นเด็กน้อยนะครับ <laughs> เด็กน้อยเพิ่นพากันกินหมาก หมากหยังลูก เขาเอิ้นหมากหยังฮะ หมากแหนเนาะ หมากแหนแซ่บๆ ครับ นะครับ หลานๆ เนี่ยนะครับ เฮ็ดให้ลุงกินนะครับ เคาะ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่นี่ล่ะ ลุงก็เลยมากินนำหลานนะครับ สาม ห้าคนบ่นะครับ ห้าคนนี่ครับ ช่วงนี้เขาปิดเฮียนครับ เขาบ่ได้ไปเฮียนหนังสือ เขาก็เลยมาเฮ็ดนี่แหละครับ มาพักมาผ่อนกันนะ บรรยากาศนี่ครับ อยู่บ้านเซทะมวก แม่นบ่ลูก แม่นบ้านเซทะมวก บ้านแจ้งบ่เนาะ
บ้านแจ้ง
บ้านแจ้งเนาะ บ้านแจ้ง นะครับ คุณนี่แหละครับ วิถีชีวิตนะครับ เวลาพักเวลาผ่อนบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ไปเฮียนหนังสือนะครับ เด็กๆ ก็สิพากันมาหาเล่นตามแคมน้ำนี่แหละครับ นี่ครับ เห็นเนาะ เนี่ยเขาเจ้าเล่นครับ ตามภาษานะครับเนาะ หาหมากไม้นะครับ หาหมากไม้หมากไหลมากินได้นะครับ <laughs> มึง ฮู้ซื่อเบิดแหละครับนี่นะครับ ผู้ใดเป็นไผแน่นะครับ นี่ครับ วิถีชีวิตนะครับ ช่วงวัยเด็กครับ บ่มีความทุกข์หยังก็มีความสุขนะครับ พ่อแม่เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยก็หลายคน โอ้ย คือโหดแท้ลูก โอ้ย อย่าเล่นจั่งซี้ลูก มันสิถืกหัวกันเด้อ พ่อแม่เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยหลายนะครับ นะครับ สอบถามเมื่อกี้ก็สามสี่คนนะครับ หมู่พวกกันครับ สนุกสนานม่วนๆ ครับ ตามภาษาเด็กน้อย โอเคครับ คลิปนี้สั้นๆ เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ